OREO ไซส์ไหนคุ้มสุด
เรื่องมันมีอยู่ว่าอันนาอยากทาน OREO ค่ะ เลยตัดสินใจคว้ากุญแจออกไปซื้อที่ Maxvalu แล้วก็พบกับเรื่องราวอันน่าตกใจนั่นก็คือ มี OREO วางขายอยู่เต็มไปหมด มีหลายไซส์หลายแบบหลายราคาทำให้อันนาเกิดสงสัยว่าถ้าเทียบปริมาณกับราคาของแต่ละขนาดจะเท่ากันไหม แล้วแบบไหนจะคุ้มสุด ก็เลยลงทุนซื้อมาเท่าที่ Maxvalu สาขานี้จะมี แล้วก็จะเอามาเทียบกันให้เห็นชัดๆไปเลย
กลับมาแล้วค่ะ และนี่ก็คือ OREO ทั้งหมดนะคะ ที่มีอยู่ใน Maxvalu สาขาพัฒนาการนะก็ได้ซื้อมาทำการทดลองของเราเพื่ออะไรไม่รู้แต่อยากทำอยากรู้ <laughs> นี่เดี๋ยวอนาจะบอกว่ามีอะไรบ้าง เอ๊ะ อ๋อกลับข้าง <laughs> โอเค อันแรกเป็น OREO คุกกี้แซนด์วิชรสช็อกโกแลตสอดไส้ครีมกลิ่นวานิลานะคะ ราคา สามสิบ บาท แต่ว่าวันที่ไปลดเหลือ ยี่สิบห้า บาท นี่หนึ่งต่อไปเป็นอันนี้ ห้าสิบหก บาท OREO Double Stuff นะคะ อันนี้ก็ สามสิบ บาท ลดเหลือ ยี่สิบห้า บาท ก็ OREO mini choc ยี่สิบ บาท มันคืออันไหนอะมีมินิสองอัน อ๋อ mini box OREO mini box แสดงว่าต้องเป็นอันนี้ ยี่สิบ บาทนะ OREO mini box แล้วก็ OREO ช็อกโกแลต ห้าสิบสี่ บาท ช็อกโกแลต เอารสช็อกโกแลตไปด้วยเหรอ oh my god นี่นะคะ OREO ช็อกโกแลต ห้าสิบสี่ บาท อันนาเพิ่งเห็นว่าอันนาหยิบเป็นรสช็อกโกแลตมาแล้วเนี่ย <laughs> ลดจาก ห้าสิบสี่ เหลือ สี่สิบเจ็ด บาทนะ ชื่อต่อไปเป็น อันนี้ที่ Maxvalu ขาย หก บาท เคยซื้อ ห้า บาท แต่ว่าไม่รู้ว่าสมัยนี้มันขึ้นราคาหรือว่าอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนแบบอันใหญ่อันนี้นะก็จำได้ว่าไม่เคยซื้อราคา สามสิบ บาทเหมือนกัน <laughs> โอเค ต่อไปก็คือ OREO mini วานิลาในนี้เขียนมินิ OREO แต่ในนี้เขียน OREO mini วานิลา เออ นั่นแหละ อันนี้ สิบ บาท แล้วช่วงที่อนาไปเนี่ย มีโปรโมชั่น ถ้าสมมติเราซื้อ OREO ครบก็จะมีแถมกระป๋อง <laughs> กระป๋อง OREO ด้วยมีให้เลือกสองสีเป็นสีน้ำเงินกับสีขาวนะ ก็เลยเลือกสีขาวมา แล้วก็นอกจากที่นาจะซื้อยี่ห้อ OREO มาแล้วเนี่ยนะก็ยังเห็นยี่ห้ออื่นด้วยก็เลยซื้อมาอีกหนึ่งก็เหมือนกันแต่ว่าคนละยี่ห้อกันนะคะ อันนี้ครีมโอมาในราคา สิบสอง บาทลดเหลือ เก้า บาทนะคะ นี่แล้วไซส์เขาก็ไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะ โอเค มาแล้ววันนี้เนี่ยนาก็จะมาทำการทดลองกันคือนาอยากรู้ว่าเราซื้อ OREO ขนาดเท่าไหนเนี่ยมันถึงจะคุ้มเห็นปะแค่ OREO เอาแบบ original เลยนะ ก็จะมีสี่ไซส์ เราซื้ออันไหนแล้วมันจะคุ้มกว่ากันแน่แล้วก็ของแถมก็คือไม่ใช่ของแถม <laughs> อันนี้อยากรู้เพิ่มเติมก็คือ OREO Double Stuff กับ OREO ธรรมดาเนี่ยให้ครีมให้ตัว OREO ต่างกันขนาดไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ OREO แบบมินิกับ OREO แบบแบบเนี้ย <laughs> ห้าบาท หก บาทที่เราซื้อๆกันเนี่ย แบบไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยสิบบาท แต่อันเนี้ยหกบาท โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์โต๊ะแล้วก็เริ่มกันเลยค่ะ นี่มาแล้วกับโต๊ะสะอาด <laughs> หน้า bright ขึ้นมาเลยไหมเขาเรียกว่าอะไรนะแฟลตเหรอสาดเข้ามาใต้หน้าเรา โอเค เดี๋ยวอันนาจะมาคำนวณกันนะคะ ขอเบิกตัว <laughs> ตาชั่งแล้วก็ตืมเครื่องคิดเลขสมัยเรียน นี่เป็นไง เริ่มจากคำนวณนี้แล้วกัน อันนี้ใช่ไหมคะเขาเขียนไว้ด้วยว่าอาจรับประทานคู่กับนมเพื่อเพิ่มรสชาตินี่เขาว่าว่างี้ บิดชิมครีมจุ่มนม โอริโอ <laughs> โอเค อันนี้นะคะ เป็นซองเล็กราคาหกบาท กับอันนี้เป็นซองเล็กหลายๆซอง นี่เก็บเอานะ โอเคมา เราจะมาเปิดอันนี้กัน เขาบอกว่ามีเก้าชิ้น เก้าชิ้นเองเหรอ ทำไมน้อยจัง เก้าชิ้น หนึ่ง สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้า อู้นี่เก้าชิ้นแล้วก็ทุกคนข้างนอกนะคะ เป็นรุ่นของแบ็คพิงค์เนาะ ข้างในเปิดมาได้การ์ดด้วยเด้อ นี่ได้การ์ดเป็นโรเซ่ด้วยนะ บริงคนไหนอยากได้การ์ดโรเซ่ทักมาหานาได้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาคำนวณว่าไหนมันจะคุ้มกว่ากันก็สุดคูณแม่เก้าแม่หกอะไรก็ว่าไปเก้าหกห้าสิบสี่อันนี้หกบาท อันนี้ห้าสิบสี่บาท แสดงว่าสองอันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ หรือว่ามันจะราคาเท่ากันหมดเลย ถ้ามันราคาเท่ากันหมดเลยแล้วเราจะทำทำไม <laughs> แล้วเขาจะทำหลายไซส์ทำไม อ่ะ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวก็รู้ โอ้เก็บบ่ได้ ต่อไปนะจะเทียบระหว่างอันนี้เป็น OREO ปกติ original เลยนะ ราคา สามสิบบาทนะคะ กับอันนี้ที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สาม ชิ้น ราคา หก บาท เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมี สาม ห้า สิบห้า ต้องมี สิบห้า ชิ้น ถึงจะราคาเท่ากันนะ ต้องตัดฝั่งไหน ฝั่งนี้เนี่ยแหละ มันมีลมนะคะ โอเค เราจะมาล้างมือกันก่อน เขาบอกว่า สาม ชิ้นนี้มีแคลอรี่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ แคลอรี่นะคะ ส่วนอันใหญ่เนี่ยมี หกร้อยสามสิบ แคลอรี่ แบ่งกิน สี่จุดห้า ครั้ง อันนี้ให้กิน หนึ่ง ครั้ง สาม ชิ้น แต่อันนี้ห่อใหญ่ให้กิน สี่จุดห้า ครั้งอะ แต่ว่าราคามันก็ต้องให้กิน ห้า ครั้งดิ แสดงว่าอะไร เริ่มตื่นเต้นแล้ว อันนี้ทุกคนทราบนะคะว่ามี สาม ชิ้น โอเค ต่อไป หนึ่ง
สอง
อุ้ยมันก็ดูเหมือนจะแล้วอะ
แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสองสิบสาม
ห่อใหญ่นะคะ มีทั้งหมด สิบสาม ชิ้น เดี๋ยวคำนวณแป๊บ สมุดสมุดสมุด อันนี้เนาะ สามสิบ บาท มีทั้งหมด สิบสาม ชิ้นเนี่ยจะเท่ากับชิ้นละ สองจุดสามหนึ่ง บาท ส่วนอันนี้เนี่ยมีทั้งหมด สาม ชิ้น ราคา หก บาท จะเท่ากับชิ้นละ สอง บาท เฮ้ย อันนี้ถูกกว่า นี่นะคะ อาจจะงงๆนิดหน่อย คือราคา สามสิบ บาท มีทั้งหมด สิบสาม ชิ้น ก็จะตกราคาชิ้นละ สองจุดสามหนึ่ง ส่วนอีกอันนึงราคา หก บาท ทั้งหมด สาม ชิ้น ก็จะตกชิ้นละ สอง บาทนะ ต่อไป เราจะมาดูที่มาเป็นแบบแพ็คคู่นะคะว่าแบบแพ็คคู่กับแบบซองไหนจะถูกกว่ากัน พอแกะออกมาก็จะมีแบบซองสีเงินเงินอย่างนี้นะ เขาบอกว่าจะมีสอง Stay Fresh Packs นะคะ นี่ซองปกติกับซองอันนี้คนละสีกันนะ มา น่าจะเริ่มแกะแล้วนะ OREO แพ็คคู่ห่อสีเงิน ชิ้นที่หนึ่งไปสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเพราะฉะนั้นหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด ยี่สิบหก ชิ้น ราคา ห้าสิบ เท่าไหร่วะ <laughs> ไหนอะราคา ห้าสิบหก บาทนะคะ อุ้ยเหมือนนี้จะถูกกว่านะ ก็จะเป็น ห้าสิบหกหารยี่สิบหก เท่ากับจึง สองจุดหนึ่งห้า บาท เพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยจะราคาถูกกว่านี้ แต่ใดๆก็ตาม อันนี้ราคาถูกที่สุดราคาชิ้นละ สอง บาทเท่านั้น candidate อันต่อไปก็จะเป็น OREO แบบมินิกับ Double Stuff แล้วก็ครีมโอนะ อันนี้ก่อนแบบ Double Stuff เราก็ทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าตัวครีมเขาก็จะเยอะกว่า แต่ว่าก็อยากรู้อยู่ดีว่าเขาจะให้มาทั้งหมดเท่าไหร่ ไป Double Stuff หนึ่ง portion ให้กินสองชิ้น ว้าว แน่นๆ ชิ้นที่หนึ่ง โอ้หลุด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 สอง เก้า สิบ สิบเอ็ด มีทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น มาในราคา สามสิบ บาท ก็จะตกชิ้นละเกือบเกือบสามบาทนะ สามสิบ หาร สิบเอ็ด เท่ากับนี่ ชิ้นละ สองจุดเจ็ดสาม บาท เรื่องของปริมาณเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งเออทำไมกล่องปิดไม่ได้อะไม่อยากกดเลยอะแค่เงียบๆไว้ก่อนเลยกัน ต่อไปเนี่ย candidate คู่ต่อไปนั่นคือ OREO มินิจะมานับดูว่าข้างในเนี่ยมีเท่าไหร่ ข้างในก็จะมีเป็น OREO ห่อสีเงินนะคะ อันนี้แบบกล่อง อันนี้แบบขายอย่างเดียว เริ่มจาก OREO มินิธรรมดาก่อน เขาเขียนว่าหนึ่ง portion ให้บริโภคเจ็ดชิ้นนะคะ นี่เจ็ดชิ้นจริงเหรอ เจ็ดชิ้นสิบบาทใช่ปะอันนี้หนึ่ง มัน มันแหกอะรวมกัน ชึบ สี่ ห้า แหกอีกแล้ว อุ้ยมันแตก มันอยู่ในนี้สองชิ้นนะคะ แต่ว่ามันแตกนะ ไม่อยากจะหยิบออกมา เดี๋ยวค่อยหยิบออกมาตอนคำนวณแล้วกัน เอาเป็นว่าทั้งหมดในนี้มีเจ็ดชิ้น ต่อไปแบบนี้เราจะมานับดูว่าเจ็ดชิ้นจริงไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดนะคะหมดแล้ว
แต่ว่าที่สังเกตได้เลยนะ ข้อแตกต่างคือแบบกล่องเนี่ยมันจะ protect ได้มากกว่านะคะ ทุกอันออกมาสวยงามมาก ไม่มีชิ้นไหนแตกเลยนะ เจ็ดชิ้น เจ็ดชิ้น น่ารักว่ะ <laughs> ผมอยากกินแล้วว่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย โอเคค่ะ จะมาสรุปครึ่งแรกให้ฟังก่อนนะคะ ก็คือใน part ของราคาต่อชิ้นของแต่ละขนาดเนี่ยมันแตกต่างยังไง ก็คือ
เรามี OREO ทั้งหมด เจ็ด แบบ แบบแรกคือแบบห่อเล็ก สาม ชิ้น ราคาห่อละ หก บาท หาแล้วได้ชิ้นละ สอง บาทค่ะ ต่อไปขอนิยามว่าเป็นแบบ party pack คือจะมีแบบ สาม ชิ้นอยู่ข้างใน เก้า แพ็ค ราคา ห้าสิบสี่ บาท ตกชิ้นละ สอง บาทเหมือนกัน นี่ค่ะแบบ original pack ข้างในจะมีทั้งหมด สิบสาม ชิ้น ราคา สามสิบ บาท จะได้ชิ้นละ สองจุดสามหนึ่ง บาท แล้วก็แบบกล่อง เขาบอกว่าข้างในเป็น สอง Stay Fresh Packs ก็คือจะมีแบบ Original อยู่ข้างใน สอง แพ็ค ราคา ห้าสิบหก บาท คำนวณได้ชิ้นละ ส องจุดหนึ่งห้า บาท คือถ้าใครอยากทานแบบห่อใหญ่ๆแบบเนี้ย ในวงเล็บช่วงราคาปกตินะ แนะนำให้เป็นแบบกล่องสองแพ็คไปเลย คุ้มกว่าค่ะ ต่อไปเป็น OREO Double Stuff ราคา สามสิบ บาทเหมือนกัน แต่จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น ตกชิ้นละ สองจุดเจ็ดสาม บาท แต่ข้อแตกต่างคือตัวนี้จะมีเนื้อครีมเยอะกว่าแบบ original นะ แล้วก็มาถึงมินิ OREO ค่ะ มีชิ้นเล็ก เจ็ด ชิ้นอยู่ข้างใน ราคาห่อละ สิบ บาททั้งคู่เลย แต่ข้อแตกต่างคือแบบที่ขายแยกซองเดียวเนี่ยจะมีชิ้นที่แตกที่หักเยอะกว่าแบบที่ขายรวมกันเป็นกล่องสองซองนะใดๆก็ตามที่อันนาเอามาคำนวณทั้งหมดเนี้ยเป็นราคาเต็มของห้างนี้เท่านั้น ซึ่งราคาก็อาจจะต่างกันไปแล้วแต่ช่วงแล้วแต่โปรโมชั่นของห้างหรือของร้านต่างๆเลย